มาครับวันนี้สำหรับใครที่ต้องการจะปิดเสียง smart key ที่เวลาเราบิดสตาร์ทแล้วไม่อยากให้มันมีเสียงไปดูกันว่าทำยังไง อันดับแรกนะครับ เราต้องมีรถก่อนนะครับ แล้วก็มีรีโมทอยู่ที่รถนะครับ กดไปที่ปุ่มล็อกกุญแจรีโมทนะครับ ให้เป็นสีแดงนะครับ เสร็จแล้วเรากด ปุ่มล็อกกับปุ่มค้นหารถไวๆนะครับ นี้ชึบชึบกดค้างไว้นะครับ ให้ไฟดับโอเคไฟดับนี่คือเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ยกนิ้วขึ้น อย่างนี้ไม่ใช่ยกนิ้วออกจากนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดรีโมทนะครับ เท่านี้ ไม่มีเสียงแล้ว ไม่มีเสียงรบกวนแล้วนะครับ หน้าปัดใช้ได้ปกตินะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดทำยังไงสำหรับพ่อบ้านที่อยากให้เมียรู้เวลาแจกไปไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ล็อกกุญแจรีโมท ให้เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมพึบพับ อย่างนี้นะครับให้ไฟดับนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดรีโมทอีกทีนึง อ่ะมีเสียงแล้วครับผม เรียบร้อยฮะ